อ่ะไป
มากัน ที่เรื่องของคุณภูมิธรรมกันหน่อยละกันนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มมีการที่จะขยับขับเคลื่อนในเรื่องของที่ดินเขากระโดงละ หลายคนมองว่า เอ๊ะ มันเป็นการล้างแค้นพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า แล้วก็มีการถามว่า
อือหือ
เอ๊ะ แล้วคดีอัลไพน์ไปถึงไหนแล้วล่ะ
อืม
นะ เรื่องเขากระโดงนี้ดูน่าจะเป็นเรื่องที่เอาจริงเอาจังมากตอนนี้ เพราะว่าจะมีการเรียกสอบอธิบดีกรมที่ดินคนเก่าแล้ว
แรกสุดเนี่ยคุณภูมิธรรมตั้งเหมือนตั้ง
อืม
deadline ใช่ไหม
เจ็ดวันนะ
เจ็ดวันให้
เรื่องนี้ต้องต้องรู้เรื่องนะ ว่าทำไมตอนนั้นคุณไม่เพิกถอนสิทธิ์ ทำไม อ่า ทำไมคุณไม่เพิกถอนสิทธิ์ผู้ครอบครองที่ดินเขากระโดง
คือเรารู้สึกว่าคุณภูมิธรรมสื่อสารเรื่องเนี้ยเหมือนคนที่ไม่เคยติดตามคดีนี้มาก่อนเลยอ่ะ
ครับผม
อ่าอันนี้บอกว่าให้อธิบดีกรมที่ดินชี้แจงในเจ็ดวัน
อืม
เหตุไม่ทำตามคำสั่งศาลกรณีที่ดินเขากระโดง
เฮ้ย มันมีคนไม่ทำตามคำสั่งศาลได้ด้วยเหรอ?
คือคุณภูมิธรรมใช้คำว่าไม่ทำตามคำสั่งศาลน่ะมันเป็นคำแบบที่ชาวเน็ตเขาใช้กันน่ะ
เออ
ซึ่งมันเข้าใจได้เพราะว่าชาวเน็ตอ่ะไม่ได้ติดตามไง
ก็ไม่ได้อ่านละเอียด เออ
<laughs> แต่คุณภูมิธรรมพูดเองอย่างเงี้ยในวันที่มานั่งมหาดไทยแล้วเนี่ยเรางงเลยนะ
ครับ
จะบอกว่าตอนแรกคิดว่าไม่ต้องคุยเรื่องนี้แล้วเพราะว่า
เราคุยหลายรอบแล้ว
โปคิดว่าเป็นคนคุยเรื่องนี้หลายรอบมากแล้วก็ละเอียดมากจนวันนี้เริ่มท้อว่าแบบเฮ้ยเราไม่ต้องพูดละเอียดหรอกไหมเพราะว่าละเอียดไปคนก็ไม่ฟังอยู่ดี
ต้องย้ำหน่อย เออ อ่า คือก็ต้องเข้าใจว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของความชอบไม่ชอบความอคติด้วย
อ่าแต่วันนี้กลายเป็นว่ามันเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่งก็จะลงแรงพูดอีกทีหนึ่งเนาะ
มาอธิบายกันหน่อย แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าท่านอธิบดีกรมที่ดินท่านทำทุกอย่างตามที่กฎหมายตามที่ศาลมีคำสั่งนะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปที่ว่าตกลงคำสั่งศาลน่ะคือสั่งอะไรไว้
อ่าผมบอกให้แค่นี้ ลุย
อ่ามีสองศาลที่คนมักจะพูดถึงกันเรื่องนี้ก็คือศาลฎีกากับศาลปกครอง
ครับ ครับ
นะคะศาลฎีกาเนี่ยคนมักจะบอกว่าศาลฎีกาสั่งว่าให้คืนที่ดินแล้วนะคะข้อเท็จจริงก็คือคดีของศาลฎีกาเนี่ยมันเป็นของที่ดินสองสามแปลง
เออ ครับ
ที่เขาสู้คดีกับการรถไฟแล้วแพ้
อืม ครับ
ตรงนั้นน่ะกรมที่ดินดำเนินการบังคับคดีให้เรียบร้อยแล้วเพิกถอนเอกสารสิทธิ์
คนคนแพ้คือใครก่อนคนแพ้คือกรมที่ดินหรือเป็นชาวบ้านนะ
ก็เป็นชาวบ้าน
ไม่ใช่กรมที่ดินอ่า
อ่าชาวบ้านชาวบ้านสามสามราย
ครับ
ถามว่ากรมที่ดินเกี่ยวข้องยังไงอ่ะกรมที่ดินคือคนออกเอกสารสิทธิ์ให้กับทุกๆเอกสารสิทธิ์ในประเทศนี้ไง
อืม ครับ
อ่าดังนั้นเวลาจะเพิกถอนกรมที่ดินต้องเป็นคนถอนนึกออกไหมคะ
ครับ
อืมสองสามรายนั้นน่ะเรียบร้อยไปแล้ว
อืม
คราวเนี้ยในคำพิพากษาในการบรรยายในการบรรยายก่อนจะถึงคำพิพากษาเนี่ยเขาก็มีการเขียนคือศาลเนี่ยมีการเขียนว่าเออที่ดินบริเวณนั้นน่ะมันเป็นของการรถไฟ
อืม
คนก็เลยไปจับตรงเนี้ยว่าศาลสั่งให้คืนแล้วไม่ใช่หรอแต่ในความเป็นจริงคดีศาลฎีกาเนี่ยค่ะก็ศาลยุติธรรมเนี่ยค่ะคดีของใครของมันนะคะ
อืม อืม
อ่าคู่ความเขาเนี่ยเป็นคู่ความกันแล้วแพ้ก็เพิกถอน
ครับ
ก็จบไปคนอื่นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว อ่ะ
ศาลไม่สามารถไปบังคับให้เพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินคนอื่นได้
ครับ
คราวนี้ การรถไฟเนี่ยเขาก็เลยเอาเนี่ยเอาเอาต้นเรื่องจากศาลฎีกาที่มีเกี่ยวกับที่ดินแปลงอื่นเนี่ยมาตั้ง
อืม
เราก็ไปขอศาลปกครองนะคะบอกว่าให้ศาลปกครองอ่ะช่วยสั่งให้กรมที่ดินเพิกถอนกรรมสิทธิ์ของคนหมดบริเวณนั้นเลย
อืม
อืม
ครับ
ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยศาลปกครองเขาสั่งแบบนั้นไม่ได้
อืม
ศาลปกครองก็เลยยกคำร้องของการรถไฟ
ครับ
แต่สั่งให้กรมที่ดินเนี่ยทำตามกฎหมายที่ดินด้วยการตั้งกรรมการสอบ
อืม กรรมการก็จะมีการรถไฟอยู่ในนั้นด้วย
กรรมการมีการรถไฟเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนโบไม่แน่ใจว่าเป็นกรรมการไม่ไม่น่าไม่น่าต้องเป็นกรรมการด้วยนะคะ
อา ครับ
หรือเป็นที่คุณเช็คมาคืองี้ประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยมาตราหกสิบเอ็ดเนี่ยมันจะมีระบุไว้ว่าถ้าเกิดมีข้อพิพาทเรื่องที่ดินก็จะต้องมีกรรมการมาสอบข้อเท็จจริง
อืม อืม ครับ
แล้วในกฎหมายระบุด้วยว่าใครเป็นได้บ้างใครเป็นกรรมการได้บ้างก็คือโดยตำแหน่ง
อือฮึ
โดยตำแหน่งอย่างเช่นผู้ว่าในจังหวัดที่เกี่ยวข้อง
อืม
อธิบดีกรมที่ดินใครแบบข้าราชการนะคะ
ครับผม
ข้าราชการโดยตำแหน่งเป็นกรรมการเสร็จแล้วคณะกรรมการนี้เขาก็ดำเนินการตามคำสั่งศาลปกครอง
ครับ
ก็คือพิจารณาโดยยึดประมวลกฎหมายที่ดิน
อืม
แล้วก็มีการเชิญการรถไฟเข้ามาตรวจสอบ
ครับ
พยานหลักฐานต่างๆด้วย
อา
ผลปรากฏว่า
อือฮึ
กรรมการก็บอกว่าไม่สามารถเพิกถอนกรรมสิทธิ์ของชาวบ้านเหล่านี้ได้เพราะว่า
ครับ
ชาวบ้านได้มาโดยชอบ
อืม
ตามกฎหมายที่ดินเนี่ยถ้ากรมที่ดินจะเพิกถอนโฉนดใครได้เขาต้องได้มาโดยมิชอบ
อือฮึ
อ่าอันนี้ชาวบ้านได้มาโดยชอบอีกทั้งการรถไฟไม่สามารถมีหลักฐานแผนที่ตัวจริงอ่ะมายืนยันก็คือหลักฐานของการรถไฟอ่ะยังฟังไม่ได้
อืม ครับ
ว่าการรถไฟเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้
อืม
อืมซึ่งที่ดินตรงนี้ที่เราพูดถึงเนี่ยมันคือแบบ ห้าพัน กว่าไร่
ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงมีผู้ครอบครองอยู่แปดร้อยกว่าคน
ครับ
นะคะมันไม่ใช่ของตระกูลใดตระกูลหนึ่งนะมันมีชาวบ้านได้รับผลกระทบมาขนาดนั้นอยู่อ่าก็ก็เลยยุติเรื่อง
ครับ
ด้วยข้อเท็จจริงแบบนี้แล้วก็ในในการเขียนคำวินิจฉัยยุติเรื่องเนี่ยเขาก็ระบุไว้ว่าถ้าเกิดว่าการรถไฟเนี่ยคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ในที่ดินนั้นมากกว่าคือมากกว่าชาวบ้านเหล่านี้ก็ต้องไปฟ้องเป็นคดีอาญาคดีแพ่ง
ครับ
อ่ามันมันเป็นคดีแพ่งเข้าใจว่าคดีแพ่งค่ะก็บอกไปแบบนี้ค่ะคราวนี้การรถไฟทำอะไรการรถไฟก็เลยอุทธรณ์อุทธรณ์ผลการสอบอุทธรณ์คำสั่งอะไรอุทธรณ์หมดอะนะคะก็ทางคณะกรรมการอ่าอธิบดีกรมที่ดินก็ตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็ก็ยกคำร้องนั้นก็คือว่าก็เช็คแล้วเขาก็ทำตามกฎหมายที่ดิน
อืม ครับ
ก็ยืนยันก็ยืนยันว่าเพิกถอนไม่ได้การรถไฟก็เลยไปขอศาลปกครองอีกว่าให้ศาลปกครองเป็นคนสั่งอย่างง้นอย่างนี้
อืม อา ครับ
ศาลปกครองก็ยกคำร้องการรถไฟไปอีก
เมื่อวาน
วันไหนจำไม่ได้อ่ะ
เมื่อวานเลย เพิ่งยกมาเมื่อวานเลย
อ่า ก็คือเขาก็
อา
ก็คือที่ ที่ดินแล้วก็มหาดไทยเนี่ย อ่ะ ตอน ตอนอุทธรณ์ อ่า คำวินิจฉัยของคณะกรรมการเขาอุทธรณ์ไปที่มหาดไทยเนาะ
ครับ
มหาดไทยก็ตรวจสอบตรวจสอบ ก็โดยปลัดอะไรเงี้ย ก็ ก็ยืนยัน
อืม
ไปศาลปกครอง ศาลปกครองก็ยก
ครับ
ดังนั้นการรถไฟก็เหลือช่องทางที่เราก็พูดมาตลอด ก็คือฟ้องแบบที่คุณเคยฟ้องไอ้สองสามแปลงนั้นน่ะ
อืม
ก็คือต้องฟ้องตรง
ฟ้องรายแปลงไปเลย อา
ใช่ คราวนี้การรถไฟเนี่ยก็อ้างว่าตัวเองมีกำลังน้อย
ครับ
โห จะไปฟ้องอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ย
อ้าวมันมีแปลงใหญ่แปลงเล็กนี่ คุณมีปัญหาแปลงไหน คุณฟ้องแปลงนั้นเลย
แต่เขาก็ไม่ไง ซึ่งอันนี้อันนี้น่าสนใจว่าทำไมถึงไม่
ไม่ทำ อา
ไม่มั่นใจในพยานหลักฐานตัวเองหรือเปล่า
ครับ
กลัวแพ้คดีหรือเปล่า
อืม
หรือกลัวแพ้คดีแล้วถูกฟ้องกลับ
อือครับ
หรือเปล่า เพราะต้องบอกว่าไอ้สองสามแปลงที่ชนะไปนั่นน่ะ กรมที่ดินเนี่ยไม่ได้ไปเป็นส่วนของคดี ไม่ได้เป็นพยานในคดี
อืม
ถ้ากรมที่ดินเป็นพยานในคดี เผลอๆคดีจะพลิก
ครับ
อืม แต่ว่ากรมที่ดินไม่ได้เป็น ซึ่งอันเนี้ยกรมที่ดินเขาเคยมาพูดไง
อา
ว่าเขาไม่ได้เป็นพยานในคดีนั้นนะ ไอ้เรื่องแผนที่เรื่องที่ดินเนี่ย
ครับ
มันรายละเอียดมันเยอะนะ
อือฮึ
นะคะ anyway ตอนเนี้ยเรื่องมันมาสู่จุดที่ว่าการรถไฟก็คิดว่าไม่อยากฟ้องเองอะ่ะ
อืม
ก็เลยไปขออัยการสูงสุด
ครับ
ทำหนังสือไปที่อัยการสูงสุด
ครับ
บอกให้อัยการสูงสุดพิจารณาฟ้องให้หน่อย
ครับ
เดี๋ยวการรถไฟ supply ข้อมูลให้
อือฮึ
แล้วอัยการสูงสุดไปไปทำคดีให้หน่อย อ่ะ ตอนเนี้ยอัปเดตอยู่ที่ตรงนี้
เรื่องอยู่ที่อัยการสูงสุด เสนอไปที่อัยการสูงสุด
ใช่
อัยการสูงสุดรับเรื่องหรือยัง?
ยัง
ยังไม่รับเรื่องด้วย
ก็คือก็คือคงรับคำร้องมาแล้ว
เออ
แต่ว่ายังไม่ได้อ่า
พิจารณา
ว่ายังค่ะ ว่าจะว่า
อา
ว่าจะรับไหมยังไงเนาะ เพราะว่า
ครับ
ถ้าอัยการสูงสุดทำเองเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าต้องเอา เอารายละเอียดทุกอย่างมา
อืม
มาดูเองหมด
คือทำไมต้องทำให้มันวุ่นวาย <chuckles>
แล้วการรถไฟเขาไปขอเป็นแบบก้อนนี้หมดเลยอะ ทั้งก้อนนะคะ
เออ ครับ
ใช่ แต่ที่ ที่ ที่คุณตั้งข้อสังเกตอะดี คือ คือถ้าคุณคิดว่าแปลงไหนอะ คุณอยากได้เป็นพิเศษ
ครับ
คุณก็ไปฟ้องแปลงนั้นดิ
อืม
เอาแปลงเดียวก่อนก็ได้ไม่เหนื่อย
จบเลย
แล้วแปลงที่เหลือก็ให้อัยการสูงสุดทำก็ได้
อา
หรือทำไม หรือกลัวว่าคนจะเห็นว่ามันเจาะจงเกินไปอะไรเงี้ยหรอ
ครับ
อืม
อืม
ข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้
ครับ ไม่ ปัญ ปัญหาคือ อ้าว แล้วทำไมอยากได้ขนาดนั้นน่ะ ก่อนหน้านี้ทำไมไม่อยากได้
ก่อนหน้านี้ก็อาจจะอยากได้น้อยกว่าตอนนี้หรือเปล่าไม่รู้ คือคือต้อง
เออ
ต้องพูดตรงๆว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการเมืองนะ
อา ถูกต้อง
คือถ้ามันไม่มีคนในตระกูลชิดชอบอยู่ในนั้น
อืม
เป็นหนึ่งรายในแปดร้อยกว่าเนี่ย
ครับ
มันก็คงไม่มีเรื่องเนี้ยมาเป็น
อา
อยู่ในพื้นที่ข่าว เพราะที่ดินของการรถไฟอ่ะมีปัญหาแบบเนี้ยทั่วประเทศ
ครับ
เนื่องจากในสมัยร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยที่จะมีการสร้างทางรถไฟเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในตอนนั้นก็ออกเป็นกฎหมายว่าให้เวนคืนที่ดินถูกไหมคะแล้วก็แบบตีไว้กว้างๆอ่ะมันกว้างใหญ่ไพศาลมากอ่ะที่ดินรถไฟเพราะมันไม่ใช่แค่ที่ที่ทำรางเนาะ
อืม ครับ
มันเผื่อไว้สำหรับสร้างโกดังเก็บของเก็บวัสดุก่อสร้างโน่นนี่คือเยอะมากอ่ะแล้วการรถไฟในช่วงนั้นก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดไงคะเขาก็เลยไม่ได้เวนคืนหมดนั่นแหละอืมพอเวลาผ่านมาเนี่ยก็กรมที่ดินต่างกรรมต่างวาระนะมันก็มีการจัดสรรที่ดินทำกินให้ประชาชนให้กรรมสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของโฉนดหรือรูปแบบของกรรมสิทธิ์ประเภทต่างๆอ่ะเต็มไปหมดประเทศเนี้ย
อืม ครับ
เราถึงได้เห็นว่าเดี๋ยวก็มีข่าวที่ดินการรถไฟอีกละเดี๋ยวก็มีข่าวที่ดินการรถไฟอีกละมันมันเป็นเพราะแบบนี้ซึ่งชาวบ้านที่เขาถือกรรมสิทธิ์ถูกต้องเนี่ยเขาไม่ได้ผิด
อืม ครับ
ถ้าถึงเวลาเกิดการรถไฟเอาแผนที่เมื่อร้อยกว่าปีก่อนมายืนยันแล้วชนะคดี
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือถ้ากรมที่ดินออกเอกสารสิทธิ์ให้ถูกต้องกรมที่ดินต้องชดใช้ให้กับชาวบ้านคนนั้นเพราะชาวบ้านไม่ไม่ใช่ความผิดของชาวบ้านเป็นความผิดของหน่วยงานราชการ
ครับ
ที่ไปออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ของอีกหน่วยงานหนึ่งแค่นั้นเองมันเป็นแบบนี้
อืม อืม นะฮะ
เช่นเดียวกับที่ดินอัลไพน์อ่ะไหนๆพูดแล้วอ่ะที่ดินอัลไพน์บอกว่าเคยพูดอย่างละเอียดเหมือนกันว่าคนซื้อไม่ผิด
ครับ อืม
เพราะว่าเจ้าของที่เดิมเนี่ยเขาเขียนมรเขาเขียนพินัยกรรมยกมรดกให้พอวัดไม่ต้องการเนี่ยวัดก็จะทำการซื้อขายใช่ไหมคะแล้วมันก็ต้องมีอ่าส่วนที่เหมือนกับถ้ากระทรวงมหาดไทยต้องไม่ขวางน่ะ
ครับ
พอไม่ขวางเขาก็ซื้อขายได้ไงอ่าคนซื้อก็ซื้อไปมันก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้ให้มรดก
อืม
แต่พอตอนหลังเนี่ยมันถูกชี้โดยกฤษฎีกานะว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐคนที่ทำการอนุญาตให้ซื้อขายนั้นไปก็เลยถูกดำเนินคดีต้องถูกจำคุก
ครับ
อ่าถามว่าในพื้นที่อัลไพน์นั้นน่ะชาวบ้านผิดไหม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้อหรือว่าคนที่ซื้อต่อต่อไปกี่มือเราไม่รู้นะคะมีการจัดทำโครงการหมู่บ้านมีคนไปซื้อบ้านในนั้นเนี่ยทุกวันนี้เขาขายบ้านไม่ได้เนี่ย
อา ครับ อา
เขาผิดไหมเขาไม่ได้ผิดไง
อือฮึ
อืม
อา มันก็เป็นเรื่องการเมือง
แต่ว่าเนี่ยเช่นกันใช่เวลาคนพูดถึงที่ดินอัลไพน์ไพก็พยายามจะบอกว่าคนที่ครอบครองอยู่เนี่ยโกงมามันก็ไม่ใช่เขากระโดงก็เช่นกัน
ครับ
ค่ะแต่พอไม่สนใจข้อเท็จจริงอ่ะก็เนี่ยกี่เดือนมาแล้วอ่ะที่ที่ที่พูดให้เหมือนกับว่ามีใครไปโกงที่หลวงมามีใครไปโกงที่วัดมา
อืม คือการเมืองมันเป็น มันเป็นเรื่องของการตีตราเนาะ เอาเนื้อหามา
ใช่
เฮ้ย ชั่วโกง โกงที่ดินสงฆ์ โกงที่ดินหลวง
อืม
อา
ซึ่งซึ่งใน ในหมู่ชาวบ้าน ในหมู่กองเชียร์ ในหมู่นางแบก ในหมู่ด้อมอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะโจมตีกันเนี่ย มันก็เป็นธรรมชาติของของมนุษย์เหล่านั้นน่ะนะแต่ว่าวันนี้ที่เรา
ฮะ ครับ
concern น่ะ คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ไม่รู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้เลยเหรอคะ ยังออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อในภาษาแบบชาวเน็ตอ่ะ
อืม
เออ อันเนี้ยก็ ก็ ก็ต้อง ก็ต้องตั้งคำถามว่าไม่รู้จริงๆ หรือว่ารู้ทั้งรู้ แต่ว่าก็อยากสร้างวาทกรรมแบบนี้ให้มันดำรงอยู่ต่อไป
อ่ะท่านก็เป็นนักการเมืองไง
<chuckles>
เออ คือถ้าไม่ได้เป็นเฉพาะรัฐมนตรีนี่ ท่านก็เป็นนักการเมืองด้วย <chuckles> มันก็น่าจะตอบอะไรหลายๆอย่างได้เนาะ
เออ
คือเรื่องราวเรื่องที่ดินเหล่านี้เนี่ย คือถ้าเอากันตามผิดตามถูกตามข้อเท็จจริงมันจบไปเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว แต่เพราะการเมืองทำให้มันคาราคาซัง ถามว่ามันมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาขนาดไหนกัน มีความจริงจังตั้งใจที่จะเอาที่คืนขนาดนั้นกันเชียวหรือ
หรือจริงๆแล้วที่
เออ
ที่ไม่ ที่ไม่ได้ทำตามช่องทางที่จะจบได้เนี่ย
ฮะ
ก็เพราะว่าอยากให้เรื่องนี้มันยังค้างคาอยู่ไหม
มันเป็นแบบนี้เอามาด่าตอนเลือกตั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเลือกตั้งจะได้พูดสิ่งนี้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เอองัดกินที่หลวงเขากระโดง กินที่สงฆ์เอาพาย
แล้วบอกว่านะแบบคนแทบทั้งหมดอะที่
เท่านั้นเอง
ที่ที่พูดวาทกรรมเหล่านี้
อ่า
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีมนุษย์กี่คนอะที่เขาครอบครองที่ตรงนั้นอยู่
ใช่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามัน
คือเขา คือบอกว่าในจินตนาการเขาอาจจะคิดว่าแบบ ห้าพัน กว่าไร่นั้นคือตระกูลชิดชอบ
สามคนมีชื่อแค่สามคน ไม่ใช่นะฮะ
แบบห้าพัน กว่าไร่เลย
เป็นพันครอบครัวนะ อยู่ในนั้นน่ะ เออ
<chuckles>
เออ
เก้าร้อยเก้าสิบห้า แปลงนะคะที่ตรงนั้นนะ
อ๋อ
อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนั้น อ้าว ดูคอมเมนต์กันหน่อย เออ นะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะ ว่าเรื่องเขากระโดงนี้กลับมาอีกแล้ว เหมือนกับที่เขาบอกเลยว่า มทหนึ่งคนนี้นี่ตั้งใจเข้ามาล้างแค้นเลยหรือเปล่า เออ นะ ล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมา
คือถ้าถ้าเป็นโบนะ ถ้าโบจะเข้าไปตรงไหนเพื่อจะล้างแค้นนะ เราจะทำการบ้าน
อือฮึ
แบบแม่นๆเลย
คือตอบโต้ไม่ได้อ่ะ
แล้วหาหาช่องที่มันจะล้างแค้นได้จริงอ่ะ
เออ
อ่า แต่อันนี้คือไปแบบแบงค์ๆเลยนะ
ครับ ไม่คือ คือคือพี่โบมอง
คือคืออยากแค่ล้างแค้นหน้า หน้าสื่อเหรอ
คือพี่โบมองเรื่องทำการบ้านให้แน่นๆไง แต่ในทางการเมืองเขาอาจจะไม่อยากทำการบ้านนะ
อ่า
อยากส่งการบ้านเลย ข้ามขั้นตอนการทำส่งเลยดีกว่าแล้วกัน
เอาวันนี้ได้ ได้พาดหัวข่าวแบบนี้ส่งการบ้านได้แล้ว
เนี่ยส่งการบ้านแล้วจบแล้ว เออ
อ่ะเอาเอาจริงๆพาดหัวข่าวมันก็มี
นะฮะ
value นะ
ครับผม
มัน discredit ทางการเมืองได้จริงนะ
ใช่มันทำให้คนเชื่อไปแบบนั้นจริงๆอ่ะ แต่ แต่ว่าไม่นึกย้อนเลยนะว่าคดีนี้มันมากัน
ค่ะ
สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วมันไม่จบเพราะอะไร เพราะมันไม่ตั้งใจกันหรือเปล่า หรือเพราะเขาถูก
<chuckles>
หรือเพราะอะไร หรือไปฟ้องผิดที่ผิดทาง เออ จริงๆ คือถ้าย้อนคิดมันก็จะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้เองนะ ผมว่า
อ่าอ่า ใช่ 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 มัน มันจะแบบ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
มันต้องเอ๊ะแล้วมัน
มันเอ๊ะได้เยอะมาก
มันด่ากันมา ห้าสิบ ปีแล้วไอ้เรื่องเขากระโดงเนี่ย แล้วมันผิดจริงป่านนี้ มันต้องมีคนติดคุกแล้วไหม